สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และคนทำงาน สารสกัด GABA GABA จะช่วยเพิ่ม alpha wave ที่เป็นคลื่นสมองที่ทำให้เกิดความผ่อนคลายและมีสมาธิดีขึ้น และลดความเครียด คนที่รับประทานเกิดความผ่อนคลาย นอนหลับสนิท มีช่วงเวลาหลั่ง growth hormone เต็มที่ ความรู้สึกหลังตื่นจะรู้สึกสดชื่น สมองแล่น รับประทานก่อนนอนวันละ 2 เม็ด เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei-brainbooster.com Facebook Fanpage BrainBooster Line ei-brainbooster InstaGram ei_brainbooster และที่เบอร์ 061-460-1734 มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ Brain Booster
สวัสดีครับไม่ใช่ไอ้นั่นมันท่าพี่ก๊อฟไอ้สัตว์
สวัสดีค่ะเอามาดิเอามาใหม่สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
เหมาะกับเธอมากพี่จะบอกว่า
ับครับ ตอนนี้เราเป็น A Bit Eng A Little Bit of English ตอนพิเศษตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คือพี่
ตอบพิเศษ ใช่
loukgolf กำลัง
กำลังบ่นอยู่
ไม่ได้บน
บรรยาย
บรรยายคล้ายๆบันตา
ไม่ใช่ทุย
เดี๋ยวเราเข้าไปเกียร์ข้างในเสร็จแล้วก็ไปนั่งดูว่า
ไปแกล้งพี่ก๊อฟกันดิแกล้งพี่ก๊อฟ
อาจจะไม่มีเวลาในการปิดเวลา
ครับผม
อาจจะไม่มีเวลาในการปิดรายการขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนเลย
ครับผม BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองสรรพคุณยังไงเคบอกเข้าไปดิ
ทานวันละ2แคปซูลก่อนนอนนะครับตื่นมาจะทำให้คุณสมอง bright ได้ใช้สมองแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับฮะ
ติดต่อสั่งซื้อด้านล่างเลยครับผม
ด้านล่างนี้เลยขอบคุณสปอนเซอร์ไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคไป
ก็ขอต้อนรับเด็กทั่วประเทศนะคะเข้าสู่รายการ A Bit Eng A Little Bit of English เกลียดท่อนนี้ใช่ไหมเล็กน้อยกับภาษาอังกฤษไม่กี่นาทีต่อวันที่ทำให้เด็กชาติฉลาดขึ้นค่ะ เริ่มจากประเด็นนี้นะเป็น A Bit Eng ตอนพิเศษนะคะ กับ topic ที่มีชื่อว่า How far do you really want to go อยากจะไปไกลแค่ไหนกับภาษาอังกฤษนะคะ นี่คือ A Bit Eng ตอนพิเศษทุกคนกำลังจะออกกล้องนะคะ ส่งเสียงเลยค่ะ กรี๊ดเลยหนูอยากกรี๊ดหนูกรี๊ดเลย หนูรู้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวคนใน YouTube จะมาพิมพ์ด่า แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาไลค์เพื่อเห็นด้วย แต่ไม่เป็นไรเรารักกันนะลูกนะ หนูกรี๊ดแรงมากนะลูก อ่ะโอเคนะคะ วันนี้เป็นตอนพิเศษจริงๆ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนของดิฉันพร้อมแล้วจริงๆขอเสียงปรบมือต้อนรับน้อง kk และน้องอ้วนค่ะ
เรียน
Hi
นั่ง
come on join me on
ก่อนนั่งก่อน เอามานั่งพี่เหมือนอยู่บ้านครับเหมือนอยู่บ้าน
นั่ง
เดี๋ยวเขาไม่เห็นเยอะ
เอาไม่เห็นยืนดิยืนบอกให้ยืน
ทุกคนคะ
มา
ครับมาก
อโหสิกรรมนะคะ ก็บอกว่ากูตั้งใจเรียนอยู่ดีๆ พวกมึงมากูรู้เลยว่าต้องเละ อ่ะดังนั้นตอนนี้ทุกคนยังเห็นอยู่ชัดนะคะ เราจะมาคุยให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยที่ลูกกอล์ฟขึ้นมาด้วยประโยคว่าคุณอยากไปไกลแค่ไหนเนี่ยจะส่งผลต่อหลายประเด็นเลยค่ะ 1. ระดับในภาษาอังกฤษอ่านนะคะ level
เลเวล
เดี๋ยวดูนะคะ ดูเสียงนะคะ บอกว่าการฟังสำคัญที่สุดเสมอในการฝึกภาษา angkriz ฟังนะคะ level
Level
ถูกค่ะ
Level level ไง level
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 นี่ครับคือถ้ามันพูดยังไม่ได้เนี่ยมันต้องจูนก่อนครับ
ยังไงคะ
จูนยังไงจูนดิ
ว้าย
level
เฮ้ย
No, level
level
level ไง level
อ๋อต้อง L ต่อออก
โฟ
E L ใช่ไหม
level
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะพอแล้วพวกมึงพอแล้วนะ อ่ะแน่นอนคำว่า level เนี่ยแปลว่า
ระดับ
ระดับพูดได้ชัดเป็นภาษาไทยค่ะระดับ
ครับ ระดับครับ
ถูกต้องค่ะ ถามว่าคำคำนี้สำคัญอย่างไร คนที่ดูอยู่แล้วก็คนในห้องนี้นะคะ ฟังอันนี้ให้ดีค่ะ ในห้องนี้แต่ละคนอยากไปไกลไม่เท่ากันค่ะ บางคนรู้สึกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้อยากได้เท่าพี่ ผมอยากอยู่แค่ level เรียกว่าเป็น one แล้วกัน ผมอยากได้ภาษา angkriz แค่ระดับแรกพี่ คือไปเมืองนอกสื่อสารได้ประมาณหนึ่งคุยกับฝรั่งได้
ผมอยากไปเที่ยวฟูมูลแล้วคุยรู้เรื่องแค่นั้นเอง
เออแกน่ะ
กูรู้เลยคำง่ายๆ go to the bed
คุณ
แล้วทำมือนะ
เยอะ เด็กอยู่เยอะ คุณพ่อคุณแม่คะ loukgolf ขอโทษจริง ๆ ค่ะ loukgolf ขอโทษ you have to behave
โอเค
ประพฤติตัว มึงฟังไม่ออกมาแค่แบบ
ผมโอเคไง
โอเคไว้ก่อน
ผมเดาจากสีหน้าพี่ออกว่าอ้วนหยุดพอแล้วนะ
เออ so you have to behave ต้องระวังเพราะอย่างนี้
โอเค
เรามีเด็กเยอะ เราอยากจะให้เห็นว่าพวกนี้เป็นวัยคึกคะนอง แต่ว่าก็ต้องมีคนอย่างเรามาคอยเตือนเขาอะนะคุณพ่อคุณแม่
ครับ มันคนเดียวมันคนเดียวมันคนเดียว
แกด้วย
มึงเพิ่งบอกเวอร์เบสเมื่อกี้
มึงคนเดียว
หยุดยังระดับในภาษาเนี่ยสำคัญอย่างไรฟังนะคะ บางคนบอกว่าอยากได้ระดับแรกก็คือคุยกันได้รู้เรื่องไปเมืองนอกสื่อสารได้พอประมาณ
ครับผม
มีบางคนนะเพื่อน loukgolf ไปเมืองนอกนานมากอยากอยู่ระดับแค่ระดับเนี้ยไม่ได้ต้องการแบบว่าอะไรมากมายแล้วคุยกับฝรั่งบางทีนะ คุยแล้วฝรั่งรู้เรื่องเลยนะ คุยแบบนี้อพาร์ตเมนต์มี tonight yeah come come
มันเลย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 
มี นี่ไปอยู่เมืองนอกแล้วด้วยนะ แล้วไปเวลาคุยกับฝรั่งอพาร์ตเมนต์มีไหม tonight come come คือ
How much
นี่คือล้มเหลวในทุก grammar นะ
ผมพูดอย่างนี้นะ
การออกเสียงก็ไม่แคร์นะ แต่ที่สำคัญเกิดอะไรขึ้น การสื่อสารสมบูรณ์เพราะฝรั่งต้องปรับตัวนะ เจ้าของภาษาต้องปรับตัวว่าถ้ามันพูดว่า apartment มี come come ก็คือ my apartment น่ะเนาะ
อ่าฮะ
ก็ไป ดังนั้นเขาเรียกว่าการสื่อสารสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ แต่ถามว่าถ้า grammar จริงๆมันคือต้อง my apartment my ก็คือของฉัน apartment ก็ปรับเสียง ลองพูดสิ
อพาร์ตเมนต์มีเหรอ
apartment
อพาร์ตเมนต์
เอาแค่เสียงไม่ต้องเอาความภูมิใจของหน้า
เกลียด เกลียดหน้ามันอ่ะนี่ลองให้ดูอ่ะมึงลองมองกล้องมองกล้อง
ลองมอง
อพาร์ตเมนต์
คุณเข้าใจ moment ที่บางที
ไอ้กูพูดได้เฉยเลย
พูดได้แค่คำเดียวนะคะ
ครับ
อ่ะต่อนะดังนั้นให้เข้าใจก่อนนะ ฟังให้ดีนะคะ ใครที่ในห้องนี้อยากจะบอกว่าอยากไปไกลแค่นั้นน่ะ มีเลเวลที่ 2 ระดับที่ 2 พี่ว่าเป็นระดับกลาง เด็กทั่วประเทศควรแตะระดับนี้ เพราะ you go to school คุณยังไปโรงเรียน you spend money ยังเสียเงิน your parents พ่อแม่ spend Lots of money for you หนูเสียเงินเรียนภาษา หนูเสียเงินกับการไปอยู่ต่างประเทศ หนูเสียเงินกับการมานั่งซื้ออะไรแพงๆมาดู หนูควรจะให้อยู่ระดับที่ 2 ให้ได้ คือระดับกลาง ถ้าเป็นระดับกลางเนี่ย grammar สำคัญประมาณหนึ่ง การออกเสียงจะสำคัญประมาณหนึ่ง ถามว่าระดับกลางวัดยังไง ใครรู้สึกว่าตัวเองต้องบอกว่าไปสอบนู่นนี่ คนที่ทำงานอยู่อย่างเงี้ย อย่าเพิ่ง anti grammar มันสำคัญในระดับกลาง
เดี๋ยวทำไมผมไม่เคยสอบอะไรเลย
K
มึงมันโง่นะ
ว้าย You have to behave.
You have to behave, yeah.
มึงไม่เข้าใจจริงๆด้วย
ครับ อาจารย์เขาด่ามึง
You have to behave.
ผมรู้คำว่า you have ว่าคุณมี
No คุณต้อง
เอาคุณเหรอ
แล้ว you have อะคุณมี you have คุณมี
เอาเหรอ
แต่ถ้า you have to คุณ
คุณต้องมี
ไม่คุณต้องเฉยๆ แต่จำไว้นะคะ loukgolf ย้ำประเด็นนี้ตลอดเลยว่า it's gonna take time มันจะต้องใช้เวลาสำหรับบางคนนั้นใช้หนึ่งชั่วชีวิต1
เวล ปี
ปีเมื่อกี้แต่หนึ่งชั่วชีวิตสำหรับบางคนที่บอกไปแล้วใช้ถึง2
นะครับหนึ่งปี
ชั่วชีวิต
3 ชั่วชีวิต แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะ
แต่เรามีทางลัดไงต้องหาเมียฝรั่งเหมือนที่ทำ
นั่นไม่ใช่ทางลัดสิอะต่อ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าพี่ loukgolf หนูอยากจะ reach level ที่สูงหน่อยคือระดับสุดท้าย จะบอกเลยว่า you have to practice really hard จะต้องฝึกให้ทำไม
ให้มันหนัก
หนักมาก ๆ และระดับเนี้ยก็อาจจะเป็นระดับที่ loukgolf อยู่คือ grammar สำคัญมาก การออกเสียงสำคัญมาก และมันต้องใช้ความพยายามมาก ประเทศไทยกำลังตื่นตัวกับการฝึกภาษาอังกฤษค่ะ มีคนมากมายเข้ามาในตลาดการสอนภาษา เพราะว่ามันทำกำไรค่ะและหลาย ๆ คนก็จะพยายามมอบเทคนิคมากมายให้ทุกคนว่าฝึกแบบนี้ดี ฝึกแบบนี้ดี วันนี้ loukgolf มาเนี่ย loukgolf จะมาให้เทคนิคที่ loukgolf ก็สอนที่โรงเรียนนะคะ แล้วมันไม่ได้มีอะไรเป็นทางลัด สิ่งหนึ่งที่เขาใช้ในการโปรโมทเยอะมากว่าถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนี่ loukgolf ขอบอกเลยนะคะเขาบอกว่าให้หยุดท่องศัพท์หยุดเรียน grammar เดี๋ยวนี้ ให้ฟัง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 มากๆ เดี๋ยวก็ดีเอง อันนี้ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าพี่เห็นด้วยกึ่งหนึ่งถูกกึ่งหนึ่งมนุษย์เราควรเริ่มจากการ ฟังแต่ทุกคนคะเราเป็นคนไทย you live in Thailand, right? You don't speak English every day ใช่ไม่ใช่
ครับ
เพราะว่า
กลับบ้านคุณไม่ได้พูดภาษาอังกฤษทุกวัน
อ๋อ
กลับบ้านอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ได้บอกว่า hi son เธอกลับบ้านแล้วแม่แบบ hi
ไอซ์
hi son แม่เราไม่ได้กลับบ้านเราพูดอย่างนั้นกับเรา เราไปซื้อของอย่างเงี้ยร้านกาแฟอย่างเงี้ยเดินเข้าไปพนักงานก็ไม่ได้บอกว่า how can I help ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราไม่ได้รายล้อมไปด้วยภาษาอังกฤษ การฟังอย่างเดียวจึงยากค่ะ ที่เขาบอกว่า grammar ไม่สำคัญเนี่ย loukgolf ขอเถียงประมาณหนึ่งเลยนะคะ ในฐานะที่เป็นติวเตอร์แล้วสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาแรกของเราเข้าใจใช่ไหมคะถามว่าภาษาไทยอย่างเงี้ยเราพูดได้เพราะอะไร
ฟังทุกวันพี่
มันฟังทุกวันตั้งแต่เด็ก ย้อนกลับไปตอนเด็กที่ยังพูดไม่ได้แล้วแม่พยายามใช้พูดว่า
เออแม่
อ่ะตอนเป็นเด็กเป็นไงตอนเป็นเด็กเป็นไง
กินอะไรกินกล้วย
จำได้ไหมที่เราต้องโดนเอาไปวางหน้าทีวี แล้วแบบเราก็ดูอะไรสื่อเมืองไทยอรุณเบิกฟ้า
นกกาโบยบิน
ออกหากินร่าเริงใจคุณดูไหมคะ
หากินล่าเริงแจ่มใส
คุณดูเซเลอร์มูนไหมตอนเด็กอะ
ดูนี่มีท่านี่ท่าด้วยแต่แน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 ่
ยังไง ตัวแทนของดวงจันทร์จะลงทัณฑ์
ทันแกเอง
ถูก
ไม่หน้าอย่างนี้แกเองอ่ะ
อะไรเอ้ยเฮ้ยตัวจริงด้วย
ว้าย ฉันสงสัยแกดูได้ยังไง
อีหัวส้มชื่ออะไรอีหัวส้มอ่ะ
ไอ
เซเลอร์มาส
ไม่ใช่มามันสีแดง
อุ้ยไม่รู้นะเนี่ย แกเป็นตุ๊ดแกเป็นตุ๊ดวัดแค่นี้เลย
ขอดูกางเกงในหน่อย
แกเป็นตุ๊ด
เออ
อ่ะฟังต่ออยากขัดเดี๋ยวคนเขาไม่ได้ประโยชน์ คราวนี้เนี่ยในยุคนั้นจำได้ไหมคะว่า เวลาเราไปจำอะไรมาจากหนังจำมาจากการ์ตูนจำมาจากเจ้าขุนทอง พ่อแม่เราจะชอบถามตลอดเลยว่า นี่ไปเอามาจากไหน นั่นคือการฟังล้วนๆค่ะ การเป็นคนไทยแล้วอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่เด็ก และมันคือภาษาแรกของเรา การฟังล้วนๆยังไงก็ work ค่ะ แต่ตอนนี้ทุกคนไม่ได้อยู่ในสภาวะนั้นนะคะ การฟังอย่างเดียวมันจึงไม่ได้ช่วยค่ะ เราจึงมามองในมุมมองของ grammar หน่อยนะคะ หรือไวยากรณ์ค่ะอ่ะอธิบายให้ฟังแบบนี้ ถ้าเลเวลแรก คนที่ไม่รู้สึกว่าไม่ได้แคร์ภาษาอังกฤษมาก คุณจะใช้ภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ สมมติอยากจะบอกว่าฉันติด Facebook ประโยคง่ายๆเลยนะคะ ฉันติด Facebook คุณจะใช้แบบนี้โดยการแปลไทยเป็นอังกฤษแล้ว Google มาว่าฉันก็คือ I ติดก็คือ addict แล้วคุณก็อ่านแบบไม่แคร์ด้วยว่ามันคือ addict หรือ addict คุณก็อ่านว่า addict ของคุณไป แล้วคุณก็ใส่ Facebook ลงไป นี่คือ level เขาเรียกว่า one ค่ะ
อ๋อคือแปลไทยเป็นอังกฤษ
ผมเป็นอย่างนั้น
คือแปลไทยเป็น
เลย
angkriz ไม่แคร์ขิงแคร์ข่าแล้วบอกว่าอะไร grammar ไม่สำคัญสื่อสารได้ก็จบ แล้วคุณก็ไปพูดกับฝรั่งว่า I addict Facebook
ไอ <laughs> ฝรั่งบอก fuck you
นะ เขาจะไม่พูดอย่างนั้น
อ๋อเขาไม่พูดไม่พูดครับ
เขาก็จะไม่พูดอย่างนั้นคือเขานี่เขาเรียกว่า level 1 แต่ถ้าเป็น level 2 ถ้าจะใช้ว่าติดอะไรต้องใช้โครงสร้างว่า addicted to
test
Addicted to
addicted addicted to
tattoo
addicted แล้วก็
tattoo แทททูแททหน้ามึงดิ
มึงแทรกอีกทีหนึ่งนะ
ต่อต่อต่อโอเคไป
กูไล่มึงออกไปแล้วนะ
ทำโทษเลยทำโทษ
ถ้าลูกก็ขอโทษนะคะปกติลูกก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้เลยค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเวอร์ชันระดับที่ 2 เนี่ยค่ะ คุณก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนมาว่าติดจะต้องใช้ว่า addicted บวกกับ to แล้วมันเป็น adjective ก็ต้องใช้กับ verb to be ดังนั้นอันนี้คือ level ที่ 2 แล้วคุณก็จะอ่านว่า I am addicted to Facebook อันนี้เขาเรียกว่า grammar มัน
สมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ ฟังรู้เรื่องง่ายความหมายไม่เพี้ยน แต่ถ้าอยากไป
อือฮะ
reach level 3 คุณอาจจะต้องมานั่งปรับเสียงเป็น I'm addicted to Facebook
Addicted to Facebook.
อ่ะลองดูอ่ะให้ดูอ่ะ level 1 level 1 level 1 นึกก่อน level 1 ก็ต้องเป็น I
I addict Facebook
นี่ level 1 ทันไหมฮะ
Facebook
ถ้าเป็น level 2 level 2
I am the ผมลืมแล้วอ่ะ
มึงอะ level 0 ฉันไม่ได้ด่านะ แต่แกต้องย้อนสนิทกันนะ แต่ไม่ได้ด่า
แล้วเขาก็จะ
อ่ะฉันทำ level 2 ให้ดู level 2 อาจจะเป็น I am addict and I am addicted to Facebook แต่ถ้าเป็น level สุดท้ายอาจจะเป็น I am addicted to Facebook
I am addicted to Facebook.
level 2 ใจเออ level 0 ใจเย็นก่อน อ่ะ ดังนั้นวันนี้พี่เอาตัวอย่างของสองคนนี้มาให้เห็นว่าคุณอยากจะไปถึง level หรือระดับไหนให้ดู 3 คนตรงเนี้ยเป็นตัวอย่าง
เขาก็เอาพี่อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องถามอยู่แล้วผม เขาเอาพี่อยู่แล้ว
เดี๋ยวถามสักคนในห้องนี้ดีกว่าว่าติดอะไรอยู่ให้ลองสร้างตัวอย่างประโยชน์ดีกว่า อ่ะขอสักสามคนได้ป่ะ มามาใครอยากออกเอาผิดอิงมาเลยยกมือเลยยกมือเลยหนูอีกแล้วนะ
<laughs> มาเลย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 
หนูอีกแล้วนะ ตื่นเต้นไหมเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
รถพยาบาล
พี่ loukgolf
รถพยาบาลคะน้องไม่สบายค่ะ No, no, I'm teasing. โอเคโอเคตอนนี้ทอฝันติดอะไรอยู่ลองดูโครงสร้างให้ชัดๆ
I'm addicted to VRZO.
ว้า
โครงสร้างครบค่ะอามาตามมาต่อค่ะคนต่อไปหนูเป็นตุ๊ดใช่ไหมลูก
ไม่เอาสิ
ที่เห็นจากการไขว่ห้างเธอดูท่อนบนเขาแมนมากเขาไขว่ห้างแรงมากเมื่อกี้
ไหน เขาไขว่ห้างยังไงฮะ
ตอนเขานั่งแบบนี้เลยเขานั่งแบบอุ้ยตัวบิดเอี้ยวเลยเขาแบบอุ้ยหลังเกือบหักอ่ะหนูสักประโยคไหมลูกหนูติดอะไรอยากรู้อยากรู้
ไหน ประโยค
I'm addicted to what? Come on.
I'm addicted to boyfriend.
เขาบอกว่าติดผู้ชาย
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนหนูต้องระบุด้วยว่าเป็นของใครหนูจะต้องเป็น I'm addicted to my boyfriend แต่ถ้าเกิดว่าหนูมีหลายคนหนูใส่ s ที่ boyfriends
บอย
I'm addicted to boyfriends คืออันนี้คือดูใส่ my ก็ได้เนาะ
พี่ผมชอบ
เนาะ my boyfriend อันนี้หนูดูมีหลายคนพี่ให้หนูนั่งไขว่ห้างต่อแล้วลูกคนนี้เหรอคะโอเคโอเคพี่เคได้ไหมพี่เคไม่เข้าถึงไหม
ครับได้ครับได้ครับ
What are you addicted to?
I am addicted to abiteng.
อ๋อ
ติด A Bit Eng นั่นเองนะคะเมื่อกี้เห็นสีหน้าหลายคนแบบรายการอะไรอะ เข้า YouTube ไปดูนะคะคุณพี่ถ่ายรายการอยู่ค่ะคุณเซลฟี่ไม่แคร์ขิงแคร์ข่าอะไรทั้งนั้นน่ะ
ถาม เขา ถามน้องคนนี้เลยครับ
อะไรของหนูคะ เอ้ยหนู Yes, what are you addicted to?
พี่ก๊อฟถามน้องเลย
Come on, I want to know.
I'm addicted to my phone.
มา
I'm addicted to my phone ทุกคนปรบมือให้กับทุกคนที่ตอบหน่อยค่ะ
อ๋อ
ยากละวันนี้บิดอิงต้องลาแล้วนะใครที่ดูอยู่ส่งมาได้ว่า what are you addicted to คุณติดอะไรวันนี้ลาแล้วนะคะด้วยรักและห่วงใยค่อยมาติดเนาะ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนปรบมือดังๆหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ AEC แล้ววู้ฮู้แน่นอนว่าภาษา angkriz จะเป็นสิ่งสำคัญในการใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติ คำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ลองมาเรียนออนไลน์สนุกๆ กับพี่ loukgolf เจ้าของสถาบัน angkriz ด้วยหลักสูตร The Front Row Project รับรองว่าสนุกสะดวกสาระแน่น ที่สำคัญได้เรียนกับพี่พอเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอนด้วย สนใจสมัครเรียนเข้าไปที่ www.angkriz.com และเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตัวเองก้าวเข้ามาสู่แถวหน้าทางภาษาไปพร้อมกันกับ The Front Row Project